สวัสดีครับเพื่อนๆ ติอาโก้ เตเซร่าเนี่ยนะที่เคยเป็นนักมวยไทย เรียนมวยไทยมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็หักหลังไปเข้ากับกุนขแมร์หักหลังมวยไทยแบบหน้าตาเฉยไม่รู้ว่าไปได้ผลประโยชน์อะไรที่ดีขนาดไหนจากทางเขมรเขา ก็ไปรุ่งเรืองอยู่ในเขมรสักพักหนึ่งเป็นที่รักของชาวเขมร เขาก็มองว่าเท่น่ะนักชกกุนขแมร์เชื้อสายบราซิล ต่อมาไม่นานก็เหมือนกับว่าทุกอย่างมันแย่ลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายต้องอำลาจากกุนขแมร์ไฟท์ เดี๋ยวผมจะพามาดูประวัติเขาหน่อยติอาโก้ เตเซียร่าเนี่ยว่าเป็นไงมาไงนะ จุดสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นติอาโก้ เตเซร่าเนี่ยเป็นนักมวยเชื้อสายบราซิล ก็เป็นชาวบราซิลนั่นแหละ เขาก็ฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ยังเด็กเลย ฝึกไปสู้ไปหากินกับการชกมวยไทยเนี่ยแหละครับ บนสังเวียนมานานกว่า 17 ปี เทิดทูนบูชามวยไทยมากตอนนั้นสักคำว่ามวยไทยไว้ที่ด้านหลัง แต่อยู่ดีๆก็ไปยกย่องเทิดทูนกุนขแมร์ครับ แล้วก็บอกว่า ศิลปะที่เขาฝึกมาน่ะเป็นศิลปะของกุนขแมร์ พูดแบบหน้าตาเฉยแล้วนะ แล้วก็บอกว่าจะผลักดันกุนขแมร์ให้ไปถึงระดับโลก หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยเขาก็ไปแก้รอยสักข้างหลังที่เป็นคำว่ามวยไทย เนื่องจากว่ามีดราม่าเยอะ จะไม่ดราม่ายังไง บอกว่าไปฝึกกุนขแมร์มา ชกมวยกุนขแมร์แต่ด้านหลังเนี่ยก็สักคำว่ามวยไทยแบบเห็นๆกันอยู่ ก่อนจะแก้รอยสักนี่ก็มีการโพสต์ขอความคิดเห็นจากพี่น้องชาวเขมรของเขานั่นแหละ ว่าอยากจะได้รอยสักแบบไหนอะไรอย่างนี้ ก็มีชาวเขมรเนี่ยส่งแบบรอยสักมาให้เขาจำนวนมากว่าแบบนี้สวยแบบนี้สวยจะให้สักทับคำว่ามวยไทย ก็ไม่น่าเชื่อว่าพฤติกรรมแบบนี้ชาวเขมรเขาจะชื่นชอบแล้วก็ยอมรับกัน ก็คือเห็นเห็นกันอยู่ว่าหลักฐานที่มาที่ไปเป็นยังไง แต่พอบอกว่าจะสักทับคำว่ามวยไทยเพื่อที่จะเป็นกุนขแมร์อะไรงี้แทน ก็เลยพอจะอนุมานได้ว่าชาวเขมรนี่เขาไม่สนใจนะว่าที่มาที่ไปดั้งเดิมจะมาจากไหน แต่ใส่เขมรทับลงไปก็เป็นอันพอใจและถือว่าเป็นของเขมรแน่นอน การเลือกรอยสักใหม่นี่ก็ยังมีอุดมคติในการเลือกด้วยว่าจะต้องเป็นเอกลักษณ์ของชาติเขมร แล้วก็ดูเป็นวัฒนธรรมที่เป็นของเขมรอย่างแท้จริง หลังจากนั้นต่อมาติเอโก้เนี่ยก็กลายเป็นข่าวดังทั่วโลก เพราะว่าโดนองค์กรมวยไทยโลกเนี่ยนะ WMO เนี่ยสั่งริบแชมป์รวมไปถึงแบนในการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งหมดก็คือขึ้นเวทีอะไรที่ดังๆไม่ได้นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเขาเลือกที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการนำธงเขมรน่ะไปชูบนเวทีมวยไทย ก็ไม่รู้ว่าสติดีหรือเปล่านะ ใครเป็นคนเตรียมธงให้หรือว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะทำเอง ผลกระทบตามมาเพียบครับ หลังจากที่โดนริบแชมป์โดนแบนไม่ให้ไปชกในเวทีนานาชาติ เอาง่ายๆก็คือเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งที่เดินไปเดินมาบนท้องถนนมีค่าแค่นั้น ไม่มีงานไม่มีการสนับสนุนแม้แต่ชาวเขมรที่เคยรักเขานักหนาเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเขาอีก หมดประโยชน์หมดความสำคัญไปแล้วกลายเป็นคนบราซิลที่อาศัยอยู่ในเขมรมีสัญชาติเขมรแค่นั้นเอง ต่อมาหลังจากที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าโดนทิ้ง ไม่มีความสำคัญอะไรเหลืออยู่อีกก็เริ่มออกมาประจานเริ่มออกมาแฉและว่ามันเกิดอะไรขึ้น ประมาณว่าโดนหลอกให้ไปอวยมวยกุนขแมร์แล้วจะได้รับผลตอบแทนมากมายเช่นเงินทอง ทุนในการสร้างค่ายมวยของตัวเอง งานต่างๆก็จะเข้ามางานโปรโมทนั่นโปรโมทนี่ศิลปะมวยกุนขแมร์ก็อย่างที่เห็นตามสื่อต่างๆนะครับ โปรโมททรยศหักหลังมวยไทยเข้าข้างมวยกุนขแมร์แล้วก็ยังมีการใส่ร้ายมวยไทยด้วยนะ แล้วก็มาบอกตอนนี้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ก็อยู่สุขสบาย มีกินมีใช้มีชื่อเสียง แต่พอไปอยู่ที่เขมรแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรจากเหล่าผู้นำของประเทศเลยที่เคยได้สัญญาเอาไว้ สปอนเซอร์ก็ไม่เคยเข้ามาหรือแม้แต่แมตช์ในการชกกุนขแมร์ที่มันจะได้เงินไงก็ไม่มีแมตช์มาให้เขาชก วันๆก็นั่งดมกระสอบทรายจนเบื่อ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกผิดหวังมาก แล้วก็พร้อมที่จะสละสัญชาติของเขมรแล้วในตอนนี้ เพราะว่าผู้ใหญ่ในวงการกุนขแมร์เนี่ย เขาหันไปสนับสนุนนายเดฟเลอดัก น่าจะเป็นหมากตัวใหม่นั่นแหละ คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ พูดจาให้ชาวเขมรเขาหลงรักได้ เอาใจแฟนๆเขมรใหญ่เลย ก็เรียกว่าอยู่เป็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผลมันจะมาแบบเดียวกันกับทีเอโก้หรือเปล่า หลังจากนั้นทีเอโก้เขาก็ได้โพสต์ข้อความประมาณว่า เรียนสมาชิกและแฟนมวยกุนขแมร์ผมขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ผมได้ตัดสินใจออกจากกุนขแมร์ อันที่จริงผมออกมานานกว่า 1 เดือนแล้ว ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่จะสำรวจโอกาสใหม่ๆ แล้วก็แสวงหาความท้าทายใหม่ๆ จากที่อื่น ผมพร้อมเปิดกว้างร่วมงานกับหุ้นส่วนใหม่ แล้วผมก็ตั้งตารอที่จะหาโครงการและบุคคลอื่นๆ ที่ผมสามารถร่วมงานด้วยได้ ประมาณว่าหางานนะครับ โอ้ย คนทรยศใครเขาจะอยากร่วมงานด้วย ขนาดอยู่ด้วยกันมา 17 ปีอยู่ดีๆ ยังทรยศได้เลย แค่มีเงินมาล่อหน่อยเดียว ไม่ใช่แค่ทรยศหักหลังไปอยู่ที่อื่นเฉยๆนะ ยังมีการมาใส่ร้ายประเทศไทยใส่ร้ายต้นกำเนิดตัวเองอีก พร้อมที่จะหักหลัง พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเงินที่ยังไม่ได้ด้วยซ้ำก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจกันเยอะเลย เขาก็บอกว่าทีเอโก้เนี่ยจบตั้งแต่โอนสัญชาติไปเป็นเขมรแล้ว หวังว่าจะไปเป็นฮีโร่ในเขมรแต่ประเทศเขมรเนี่ย ตลาดนักมวยมันแคบมาก สนามแต่ละสนามแต่ละตลาดนี่ก็เล็กกว่าเวทีมวยภูธรในไทยด้วยซ้ำแล้วก็พูดถึงเดฟนะที่เป็นชาวต่างชาติคนใหม่ที่ชาวเขมรเขาจะสนับสนุนเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเดฟน่ะหากินกับมวยพม่า ฝีมือก็พอมีบ้างระดับภูธรนะ หาแสงด้วยการด่าคนอื่น ด่าจนดังน่ะเขมรเองก็ยังเคยโดนเขาด่าเลย แต่ว่าเดฟเนี่ยด่าประเทศไทยเป็นหลักปากไม่ค่อยดี จนเขาไล่ออกจากพม่าเลยนะ ก็มาหากินในเขมรแทน เขมรก็แปลกแค่เห็นว่าเป็นคนต่างชาติก็อ้าแขนรับเลย หรือว่ารับเพราะว่าด่าคนไทยเก่ง ที่จริงแล้วสิ่งที่ควรจะทำน่ะก็คือปั้นนักมวยในชาติตัวเองให้เก่งๆ ไปพิสูจน์ตัวเองตามเวทีที่ใหญ่ๆ ไปต่อยมวยไทยก็ได้แต่ปิดชื่อมวยไทยเอาไว้ก่อน เอาให้ชนะให้ถูกใจคนดูแล้วก็น่าจะมีที่ยืน แต่ทีนี้ดูแล้วมันกากไงโปรโมเตอร์เขาก็ไม่ยอมเอาไป ที่ได้เอาไปเนี่ยก็เป็นในฮ่องกงเวทีก็จะเล็กๆ นักมวยไทยที่ไปชกที่ฮ่องกงก็ค่อนข้าง no name พอชนะได้ทีก็เอามาขึ้นรถแห่รอบเมืองมีความสุข จะจัดอีเวนต์เองก็ไม่ค่อยมีปัญญา ที่ชกกันในเขมรเนี่ยก็มีแต่คนเขมรดู ซึ่งจะแตกต่างจากมวยไทยอย่างลุมพินีเนี่ยก็เป็นระดับโลก เวทีราชดำเนินก็ขนาดประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังมาดู เวทีกุนขแมร์นี่ก็น่าจะเหมือนกับเป็นตัวตลกให้ชาวโลกหัวเราะ อันนี้ก็เป็นความเห็นจากคนในพันทิปนะครับ เดี๋ยวจะมาปิดท้ายข้อความที่ติเอโก้เคยทิ้งไว้ก่อนที่จะหนีไปอยู่กุนขแมร์ ติเอโก้เขาบอกว่าผมเสียใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ผมรู้ว่างานของผมยังอีกยาวไกล ความมุ่งมั่นของผมในฐานะนักกีฬาศิลปะการต่อสู้ยังมีอยู่ ผมขอขอบคุณคนไทยสำหรับการสนับสนุนและความไว้วางใจตลอด 17 ปีที่ผ่านมาในมวยไทยของผม แต่ผมตัดสินใจที่จะไม่กลับไปยังประเทศไทยอีกต่อไป ผมหวังว่าเพื่อนชาวไทยที่รักของผมจะยังเชื่อมั่นในตัวผม ขอบคุณพวกคุณอย่างแท้จริงสำหรับที่ผ่านมา อันนี้ต่อมาก็เป็นคำพูดของเขาหลังจากที่โดนริบแชมป์แล้วนะ เขาบอกว่า ผมได้รับแจ้งจากองค์กรมวยไทยโลกเกี่ยวกับการริบตำแหน่งของผม รวมทั้งห้ามผมยุ่งเกี่ยวกับมวยไทย มันไม่ใช่แค่ความอยุติธรรมสำหรับตัวผมเท่านั้น แต่มันยังสร้างความเสียหายให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยด้วย ผมรู้สึกเสียใจที่โดนคุกคาม ดูหมิ่น และล่วงละเมิดทั้งอดีตหุ้นส่วน นักลงทุน พนักงาน และลูกค้าจากค่ายมวยของผมบนเกาะสมุย จากการตัดสินใจของผมที่มีต่อองค์กรมวยไทยโลก ผมรู้สึกเจ็บปวดที่ถูกปฏิบัติอย่างย่ำแย่โดยไม่มีเหตุผลเลย อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเขานะ หลังจากที่เขาชูธงกุนขแมร์หรือเปล่า บนเวทีมวยไทยโลก จะสงสารหรือว่าสมควรอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ แต่เท่าที่รู้นี่ไม่ว่าเขาจะไปไหนนี่จะมีการพกธงชาติเขมรไปด้วยนะ เหมือนกับเอามาเป็นผ้าพันคอเหมือนฮีโร่นะประมาณว่าเป็นซูเปอร์แมนนะเอามาเป็นผ้าคลุมไหล่คลุมหลัง ก็จบแล้วเรื่องราวของติเอโก้นะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ